สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้ว Dekjee Channel วันนี้นะคะพวกเราจะมาแข่งกันวาดรูปเป็น part ที่สองนะคะ วันนี้เรามีการ์ตูนสองเบอร์มาให้เลือกค่ะ อันนี้มาปิดไว้อยู่นะ ว่าจับคู่กันจับเบอร์ว่าใครจะได้แข่งกับใครนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจับเบอร์กันเลยค่ะ เบอร์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไฟหนึ่ง
ไม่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 จับจับคู่จับคู่ใหม่จับคู่
คู่
คู่
คู่อ้าว
คู่กันเราได้แข่งกัน
เฮ้
เราได้แข่งกันเราได้แข่งกัน
เฮ้
เรามาเป่ายิงฉุบนะคะ ส่งตัวแทนเป่ายิงฉุบ เขาได้เลือกก่อน เอาเบอร์สอง เบอร์สองได้อะไร เบอร์สองได้อุ้ย
ทะเดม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 
มินเนี่ยน เบอร์หนึ่งได้โดเรมอน
โอ้โดเรมอนไอ้
มินเนี่ยนยากอ่ะ
เราไปเริ่มกันเลยนะคะก็คือฝีมือของพวกเรา อันนี้ของหนานะคะ มีชื่อไว้ อันนี้ก็ของพลอย เดี๋ยวจะมาดูค่ะว่าใครได้โหวต stop โอ้โห ถึงขนาดต้องใช้เก้าอี้ในการช่วยกันในการวาดเลยนะคะ เราก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ให้เพื่อนโหวตอยู่ว่าใครจะชนะ แต่ก็ไม่รู้นะเหมือนกันว่าใครจะชนะ ตื่นเต้นมาก ดูนะคะ ใครจะชนะ <laughs> โอ้ยไปหยองกะหยองกับพลอยชนะ ไปวันนี้พวกเราโดนปะแป้งเว้ย
ตามเอาเลยครับ
ให้ดูคะแนนก่อนให้ดูคะแนนก่อน อันนี้อันนี้ของพลอย อันนี้ของหยองเขาไปไม่ไม่ได้คะแนน
อันนี้ของไฟนะคะ อันนี้ของไฟ อันนี้ของหนา โอ้ยหนาได้คะแนนเดียว พอได้สามคะแนนฉันได้สามคะแนนนะคะ โอ้โห <coughs> คราวที่แล้วเราโดนนะคะใช่ใครนี่ต้องชำระหนึ่ง สอง สาม เริ่มชัว
น่า
ไฟหนึ่ง สองขอเรียกมาดูหน้ากันหน่อยนะคะ
เอาแม่จะบอกหน้าไหนโอเค โอเคไฟมาบอกลา
บอกอำลาแล้วกัน
สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
เฮ้ยเลิก
บ๊ายบาย <laughs> ยังไม่